สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะคะ หลังจากที่เราผิดถูกกันก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกหวยด้วยนะคะ สำหรับพี่ดร.แต๋วละไม่ถูกนะคะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่างวดที่แล้วถูกไว้ซะเยอะแล้วไงคะ แล้วก็กลับมาถึงที่กรุงเทพ อ่า กลับมาเย็นเลยนะคะ เนี่ย แล้วก็มาเจอสวยงามมากเลยนะคะ อืม สวยงามมากก็คือ สายรุ้งค่ะ สายรุ้งสวยที่สุดเลยนะคะทั้งขวาทั้งซ้ายสวยจริงๆเลยนะคะแล้วก็สวยสวยดร.แต๋วก็ต้องถ่ายรูปไว้
ด้านขวาก็สวยด้านซ้ายก็สวยด้านขวาก็สวย
ต้องเก็บไว้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าเป็นความสวยงามตามธรรมชาติเนี่ย จะหาดูได้ยากนะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าเรื่องของ เรื่องของความฝันให้ฟังนะคะ ความฝันเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่มีคนสอนไง เป็นเรื่องที่ไม่มีคนสอน แล้วแต่ละคนก็เลยตีความไปคนละคนละอย่างคนละนั้น อันนั้นไม่เป็นไร มันเรื่องปกตินะ แล้วแต่ว่าใครจะ ใคร ใครมีประสบการณ์อะไรเขาก็จะตีความแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเรื่องของวิชาการแล้วเนี่ยไม่มี ไม่มีการสอนเรื่องของวิชาความฝันโดยเฉพาะนะคะ ก็ เรื่องของความฝันเนี่ยมันเป็นเหมือนกุศโลบายนะคะ ถ้าใครฝันอะไรไปแล้วเนี่ย แล้วเราไปสืบค้นตามเรื่องนั้นนะคะ อันนั้นเป็นเรื่อง เรื่องปกติ เรื่อง เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเหมือนเป็นการ
ว้าวว้าวว้าว
ให้เราเรียนรู้ไงให้เราเรียนรู้ว่า เออ ถ้าฝันเกี่ยวกับบ่อน้ำมันนะอ่ะจริงๆไม่ได้บอกบ่อน้ำมันหรอก
สวยจริงๆค่ะ
เขาให้เราคิดเอาไง ให้เราคิดว่า เออ ถ้าฝันแบบนี้นะ เขาจะหมายถึงอะไรได้อะ อย่างเช่นผู้จัดการเอกนะ เขาก็ฝันว่า อ่า กลุ่มชมรมรักแคค แคคตัสน่ะ ที่แบบเหมือน ต้นไม้ทะเลทรายน่ะ แล้วเขาก็ขุดดินนะ ขุดดินลงไปปุ๊บ ก็ไปเจอเอาไอ้พวกท่อประปา ท่ออะไรเงี้ยนะ ท่อ ท่อ พี วี ซี ท่ออะไรเงี้ยนะคะ ใต้ดิน อ่า เขาก็บอกแค่นั้น ทีนี้ เราก็ต้องจินตนาการเลยนะว่าไอ้ใต้ดินเนี่ยมันจะมีอะไรไปได้บ้างเนาะ นอกจากไอ้พวกการขุดบ่อน้ำมัน การขุดเจาะน้ำมัน การวางไอ้พวกท่อน้ำ อ่า ท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำเลี้ยงต่างๆนะคะ หรือมันก็อาจจะหมายถึงไอ้พวกโครงการในทะลงทะเลอะไรอย่างนั้นนะคะ เราต้องคิดจินตนาการไปเองนะคะ ถ้าเราจินตนาการไปเราก็เป็นการไปเปิด พอไปเปิดศึกษาอินเทอร์เน็ตนะคะ สืบค้นอ่ะ เราก็ได้ความรู้ตรงนั้นไง เราก็ได้ความรู้มานะ แล้วทีนี้มันก็แปลกมากเลยนะคะ ดร.แต๋วก็ไปเปิดข้อมูลนะ อย่างเช่นงวดเนี้ย ดร.แต๋วทำไมได้แต่เลขสิบสี่ทั้งหมดเลยนะคะ เลขสิบสี่ เลขไอ้พวกเจ็ดแปดเก้าทั้งหมดเลยนะ อ่า แล้วจริงๆมันจะต้องออก มันจะต้องออกเลขศูนย์หนึ่งสองนั่นแหละ เพียงแต่ว่าในศูนย์หนึ่งสองน่ะ ก็คือรัชกาลที่สิบอยู่กับใน อ่า อยู่กับพระแม่ของพระองค์นะคะ แม่ของพระองค์ก็คือพระพันปีหลวงนะคะ ประสูติวันที่สิบสองไงคะ แล้วก็เลขสิบก็คือเลขในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ ก็คือแม่กับลูกนะคะ จะอยู่ด้วยกันอย่างนั้นน่ะแต่ทีนี้
ว้าวมีรุ้งกินน้ำมีรุ้งกินน้ำ
อ่า ดร. แต๋วก็ไปเอาเรื่องของอายุไงคะแต่จริงๆ
ว้าว
จริงๆมันอยู่ในนั้นแหละนะอยู่ในนั้นแหละอยู่ที่การหยิบเลขมามากกว่านะคะ
สวยที่สุดสวยที่สุด
แต่ หลักหัวใจของ หัวใจของเขาคือเรื่องของการไปหาแสวงหาความรู้มากกว่านะคะ การแสวงหาความรู้เนี่ยมันจะทำให้ความรู้อะได้ติดตัวเลยนะคะ
ว้าวว้าวว้าว วันที่สิบหกว้าวว้าวว้าว
มันจะติดตัวมาก็คือ โอ้ เลยจะทำให้ เราอะเหมือนแบบมีแรงจูงใจนะ
สวยที่สุด
เราก็อยากจะรู้นะ เฮ้ย ถ้าฝันแบบเนี้ย เฮ้ย มันเรื่องอะไรวะ อุ๊ย ฉันอยากรู้จังเลย อันเนี้ย อื้อฮือ มันเหมือนแบบเป็นแรงจูงใจนะคะ ที่ทำให้เราอยากรู้ขึ้นน่ะ เราอยากรู้ เออ มันคืออะไรนะ แล้วมันได้ความรู้ติดตัว แต่ถ้าเป็นพวก สำนักต่างๆ สำนักเจ้าแม่ต่างๆนะ เขาจะให้แบบให้ตัวเลขมาอย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น อ่า เราก็ ก็ไม่ชอบนะ พอดีเป็นคนไม่ชอบ เพราะว่าเราอยากได้ความรู้ไง คือถึงหวยออกไม่ออกนะ ดอกเตอร์แต๋วว่า ความงดงามของความฝันนะทำให้เราอยากได้ความรู้ไง พี่ดอกเตอร์แต๋วว่าเขาเป็นกุศโลบายนะ ซึ่งสมัยก่อนนู้นเมื่อสักสองร้อย สองร้อยกว่าปีอะ สมัยรัชกาลที่สองนะคะ เรานึกถึงรัชกาลที่สองไว้นะคะ เมื่อประมาณ สองร้อยสิบสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่รัชกาลที่สองนะคะ พระองค์ก็ทรงทำนุบำรุงศาสนานะคะ แล้วก็มีวรรณกรรมต่างๆ โอ้ย มันเป็นเขาเรียกยุคทองของวรรณกรรมเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยนั้นจนสมัยเนี้ยก็ยังไม่มีพวก ยังไม่เขาเรียกยังไม่ได้เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีมันไม่ได้เป็นพวกยุคทองได้นะคะ เพราะไม่ได้เรียกแล้วสมัยรัชกาลที่สองนะคะ ก็พระองค์ก็ต้องแบบคงจะแบบมีเรื่องของการเขียนการประพันธ์การพระราชนิพนธ์ต่างๆ พี่ดอกเตอร์แต๋วว่าอย่างนั้นนะคะ ก็เลยทำให้แบบอืมจริงๆแล้วว่าความฝัน เขาเหมือนเป็นกุศโลบาย แล้วจะเล่าให้ฟังว่า ทุกคนเนี่ยได้ถูกเรียนหนังสือมาแล้วแหละ ตั้งแต่ปหนึ่ง ตั้งแต่ประถมจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ ทุกคนถูกเรียนหนังสือมาหมดแล้ว เรียนแบบทุกอย่างเลยแหละ เพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะ ไม่ได้จำตรงนั้นมา แล้วพอเราฝันปุ๊บ เราก็เลยต้องกลับไปค้นตรงนั้น พอกลับไปค้นตรงนั้นปุ๊บ เราก็ได้ความรู้เพิ่มเติม เออ ความรู้ในช่วงตอนเนี้ยจะทำให้เราจำนะ ถ้าทุกคน ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปทำแบบดอกเตอร์แต๋วก็คือว่าหัดวาดภาพนะสวยไม่สวยไม่ต้องไม่ต้องนั่นหรอก ขอให้รู้ว่า เออ อันนี้หมายถึงอะไรนะ แล้วก็จดบันทึกอ่ะ จดบันทึกไว้ แล้วมันก็จะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนเป็นบทเรียนให้เราได้นะคะ อย่างเช่น เออ ขี่จักรยาน จักรยานมันก็จะต้องมีเลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสอง เลขแปดนะ มันจะมีเลขอย่างเงี้ย ถ้าจักรยานมอเตอร์ไซค์มันจะมีเลขอย่างเงี้ย อ่า แล้วทีนี้ ในช่วงเนี้ยทุกคนก็จะฝันเกี่ยวกับจักรยานนะ ก็เห็นไหม มี ถึงแม้ว่าไม่มีเลขเจ็ดนะ เลขเจ็ดมันไปอยู่ข้างล่าง มันมี มันมีนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันไม่อยู่ข้างบน อ่า หวยงวดเนี้ย ถ้าเลขท้ายสามตัวก็คือ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง ก็คือจักรยานนั่นแหละ วงล้อกลมๆ แล้วก็ เลขสองก็คือมีสองล้อ อ่า เห็นไหมคะ น่ะ มันเหมือนแบบเขาสามารถที่จะเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไง มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนนู้นทาง สหประชาชาติมั้งบอกกับพวกเราว่า เออเนี่ยคนนะ คนไทยนะ อืม อ่านหนังสือกันวันละแปดบรรทัด อ่า จริงๆ <laughs> แปดใครจะอ่านว่าปีละแปดบรรทัดมันไม่น่าจะใช่ไง มันไม่ถูก ข้อมูลไม่ถูก ตอนนี้นะคะ เป็นข้อมูลใหม่นะคะ ก็คือว่า อ่า ค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย ทุกคนค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย อ่านหนังสือกัน เอ่อ อะไรนะ วันละ หกสิบหกนาที อ่า อ่านหนังสือกันนะ วันละ หกสิบหกนาที ก็ ก็ดีนะคะ การที่ ที่ ดอกเตอร์แต๋วมาทำคลิปแบบเนี้ย ทำให้ดอกเตอร์แต๋วอะมีความกระตือรือร้นในการที่จะอยากรู้ไง เออ เป็นคนที่อยากรู้ แบบ โอ้ ฉันชอบ ชอบมาก เป็นคนที่ชอบมากเรื่องของความรู้นะ มัน มัน มันผิด เขาเรียกมันแปลกดีนะคะ เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะ พระองค์ทรงเกี่ยว ทรงบอกเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหลัก หลักทฤษฎีใหม่ไง ที่บอกว่าสามห่วงสองเงื่อนไขนะคะ ไอ้สองเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขความรู้แล้วก็เงื่อนไขคุณธรรมนะคะ ไอ้ตรงเงื่อนไขความรู้นะคะ ก็คือว่าแต่ละคนนะเขาก็จะมีความรู้ตั้งแต่ อนุบาลยันที่เรียนจบสูงสุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราสามารถที่จะเอาไอ้ตรง ไอ้ตรงนั้นอะไอ้ ความรู้ทั้งหมดเนี่ย มา มา มาเรียบเรียงได้ไหม เหมือนแบบวิชาความฝันเนี่ยต้องเอาความรู้ทั้งหมดเลยนะ ที่มีอยู่เนี่ยในตัวเองเนี่ยมาเรียบเรียงไงคะ มาเรียบเรียง ซึ่งสมัยก่อนความฝันน่ะที่พี่ดอกเตอร์แต๋วเริ่มแปลความฝันกันนะ มันไม่ใช่แบบนี้นะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่เออเห็นจักรยานก็จากกระเจดอ่าตอนแรกยังน้อยๆอยู่ พอตอนหลังอ๋อหวยมันถ้าฝันเกี่ยวกับจักรยานนะมันจะมีเลขสี่ตัว มันจะมีเลขสี่ตัวของมันเป็นการโดยเฉพาะเลย อืม ทีนี้พอดอกเตอร์แต๋วเรียนรู้มาเรื่อยๆนะคะ อ้าว ความฝันเนี่ยมันเป็นความฝันชั้นสูงชักเริ่ม ชักเริ่มเป็นเรื่องเป็นราว เอ้าเนี่ยมันเรื่องเป็นราวนะ อย่างเช่นโครงการช่างหัวมันน่ะ เนี่ยความฝันอันเนี้ยมันพัฒนาการมีพัฒนาการนะ ขอบอกพี่ดอกเตอร์แต๋วเป็นคนศึกษามาตลอดไง จากเขาเขาคงจะให้ดอกเตอร์แต๋วเป็นคนเรียนรู้อะแล้วมันเหมือนเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นเลยนะ อุ้ยมันจริงๆด้วยนะ <laughs> มันเหมือนเป็นการต่อจิ๊กซอว์แล้วก็แต่เขาก็จะสอนเราโดยการ พยายามทำจิ๊กซอว์ให้มันง่าย เขาพยายามทำจิ๊กซอว์ให้มันง่ายเพื่อให้ดอกเตอร์แต๋วเนี่ยต่อความให้ถูก อันแล้วไอ้จิ๊กซอว์อันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงใน ในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ไง ประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการเมืองการปกครองเรื่องของข่าวเรื่องของอ่าการเสียดสีสังคมข่าวในปัจจุบันหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเหมือนสร้างเรื่องขึ้นมาเป็นเป็นเรื่องราวนะคะ แล้วก็ผ่านการฝันของของคนนั้นของคนนี้แล้วชื่อคนนะคะก็มีความสำคัญนะคะเอ่อดอกเตอร์แต๋วถึงบอกว่าเออใครใครเล่าความฝันเนี่ยแล้วในฝันนั้นน่ะมีชื่ออะไรได้มีชื่ออะไรบ้างแล้วก็มีคำพูดอะไรบ้างคำพูดมันสำคัญ